สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติวันนี้กับผมรองศาสตราจารย์ดรปิยบุตรวานิชพงษ์พันธ์พี่หลุยหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรวปอหกห้ารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับรายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 โดยนำแนวคิดและสาระความรู้ของนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรวปอมานำเสนอเพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับรู้เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ร่วมกันครับประเด็นสนทนาในวันนี้ทิศทางการอนุรักษ์โบราณสถานในยุคเปลี่ยนแปลงวันนี้รายการคิดเพื่อชาติได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมคุณเจษฎาชีววิชวาลกุล หรือพี่เจตวปอหกห้าขอต้อนรับท่านสู่รายการคิดเพื่อชาติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เจตครับงานสถาปัตยกรรม มีความสำคัญต่อบ้านเมืองที่มีอารยธรรมโดยเฉพาะความเป็นไทยความเป็นชาติไทยของเราอย่างไรบ้างครับพี่
ครับ อ่า สถาปัตยกรรมไทยของเราเนี่ยนะครับ มี ความสำคัญนะครับ เป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีวัฒนธรรมนะครับ มีอารยธรรมนะครับ อ่า ไม่แตกต่างจากชาติใดในโลกนะครับ เป็นชาติที่มี อ่า วัฒนธรรมสืบทอดมาอย่างยาวนานนะครับ อ่า สถาปัตยกรรมไทยของเราเนี่ย เมื่อเห็นที่ใดในโลกก็เราก็จะรู้เลยว่า ไม่มีใครมาเลียนแบบหรือ หรือ หรือ ก๊อปปี้ ได้นะครับ
ครับ
เรามีการศึกษานะครับ สถาปัตยกรรมไทยเนี่ย ในยุคเก่าเนี่ยจะเป็น อ่า ยุคดั้งเดิมเนี่ยเราจะเป็นสถาปัตยกรรมที่เป็นพวกพระราชวังนะครับ
ครับ
อ่า ที่อยู่ของเจ้านายชั้นสูงพระมหากษัตริย์ ซึ่งชาวบ้านก็คงเป็นเรือนไทยปกตินะครับ เป็นเรือนแฝกมุงแฝก
อืม
อะไรไป แล้วก็ อ่า อาคารที่สำคัญอีกอาคารนึงก็คืออาคารทางด้านศาสนานะครับ
ครับ
อ่า เช่นวัดวาอารามนะครับ ลำดับต่อมาก็จะอาจจะมีอาคารราชการในยุคหนึ่งนะครับ ที่จะออกแบบให้มีลักษณะมีความเป็นไทย อาคาร อาคารเหล่านี้ฮะ ก็ จะแสดงออกที่เด่นชัดคือบริเวณ อ่า หลังคาที่เราจะเห็นแต่ไกลนะครับ
ครับ อืม
อ่า ชาวต่างชาติที่เข้ามาในสมัยอยุธยาเนี่ยล่องเรือเข้ามานะครับ เห็นสิ่งแรกก็คือหลังคาไทยนะครับอ่า
ครับ
เห็น อ่า เจดีย์ของวัดนะครับก็รู้เลยว่ามาถึงสยามแล้วนะครับ อาคารสถาปัตย์ไทยเนี่ย มีฐานานุศักดิ์นะครับมีลำดับชั้นอาคารลักษณะนี้จะรู้ได้เลยว่าเป็นที่ประทับของ พระมหากษัตริย์เจ้านายชั้นสูงนะครับ อาคารลักษณะนี้เป็นอาคารทางศาสนาวัดถ้าโบสถ์ก็จะมีเสมารอบนะครับ อาคารบ้านเรือนไทยมีมีชานสำหรับเป็น กิจกรรมของครอบครัวนะครับมี ลักษณะของความเป็นไทยที่เหมาะกับ พื้นถิ่นเหมาะกับสภาพภูมิอากาศนะครับสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยปัจจุบันเนี้ย ในต่างแดนนะครับสำนักสถาปัตยกรรมก็ได้มีการออกแบบศาลาไทยอยู่ในหลายประเทศนะครับ
ครับ
ทั่วโลกนะฮะ สิบกว่าประเทศในยุโรป มีในอเมริกาในยุโรปมีในจีนในญี่ปุ่นนะครับอินโดนีเซีย ดังนั้นสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยจึงมีความสำคัญถือว่าเป็น มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้
ครับ
ครับ
ไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงสร้าง แต่ยังมี มีจิตวิญญาณที่อยู่ข้างใน
ครับ
มีความเป็น อารยะที่แสดงถึงชาติพันธุ์อะไรต่างๆด้วยนะครับ
ครับ ต้องครับ
ครับ และในส่วนของสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรเนี่ยนะครับ มีภารกิจหรือหน้าที่หลักอะไรบ้างครับพี่
สำนักสถาปัตยกรรมเนี่ยปัจจุบันอายุร้อยกว่าปีแล้วนะฮะอยู่กับกรมศิลปากรมาตลอดมีการเปลี่ยนผ่านผ่านยุคสมัยนะครับเปลี่ยนสังกัดนะครับตั้งแต่
ครับ
อยู่ในวังอยู่กับกรมโยธาเป็นช่างประณีตศิลป์นะครับมาอยู่กับ กระทรวงศึกษาธิการนะครับจนปัจจุบันอยู่กับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
สำนักสถาปัตยกรรมเป็นหนึ่งใน สำนัก ของกรมศิลปากรนะครับ กรมศิลปากรมีมีงานด้านช่างคือสำนักช่างสิบหมู่และสำนักสถาปัตย์นะครับสำนักสถาปัตย์เนี่ยมีภารกิจ ในการสืบทอดผดุงรักษานะครับ ออกแบบทางด้านสถาปัตยกรรมนะครับวิศวกรรมมัณฑนศิลป์ ในลักษณะของความเป็นไทยนะครับฉะนั้นภารกิจด้านการออกแบบงานไทยทั้งหมดนะครับหรือแม้กระทั่งงานร่วมสมัยเราก็ได้รับการดำเนินการแล้วก็ให้การอนุเคราะห์กับหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับผลงานของกรมศิลปากรเนี่ยจะมีหลากหลายนะครับ ให้การอนุเคราะห์หน่วยงานที่ขอความอนุเคราะห์นะครับเราก็ดำเนินการให้อยู่ตลอดนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้ คือ การออกแบบด้านมัณฑนศิลป์ของอาอาคารเครื่องทองที่อยุธยานะครับเป็นก็เป็นผลงานของสำนักสถาปัตยกรรมนะฮะครับ
ครับ ในส่วน โลกเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ยเราจะเห็นว่ามีต่างชาติก็เข้ามาไม่ว่าจะเป็นแต่ละพื้นที่แต่ละอันซีนต่างๆที่เราเคย มีอยู่นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราจะมีการดูแลโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทิศทางการอนุรักษ์โบราณสถานในยุคเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับ ซึ่ง น่าจะเป็นกระบวนทัศน์ที่มีความท้าทาย แล้วก็ต้องใช้ความรู้ในรอบด้านในในการที่จะปฏิบัติเพื่อการอนุรักษ์ให้เกิดความยั่งยืน แล้วก็มีความเหมาะสมกับสถานการณ์เนี้ย ในเรื่องประเด็นตรงนี้ครับพี่ควรจะเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับตัวทิศทางการอนุรักษ์โบราณสถานในยุคเปลี่ยนแปลงนี้ครับ
อ่าครับในอดีตเนี่ยนะฮะแต่เดิมเนี่ยเราก็เป็นการอนุรักษ์แบบค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับเป็นการมีเท่าไหร่ก็ไม่พยายาม
ครับ
เปลี่ยนแปลงนะครับรักษา
ครับ
สิ่งเดิมไว้ มี วัสดุหรือ อะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเราก็จะ ไม่ไม่ยินยอมนะฮะไม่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 เพื่อให้รักษาสภาพเดิมที่สุดนะครับให้เป็นรูปแบบเดิมมากที่สุดนะครับ
ครับ
ก็ยุคสมัยมีการเปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
การพัฒนาประเทศ มีการพัฒนาเมืองนะครับมี ปัญหาหลากหลาย มีการพัฒนาเมืองแล้วก็การขนส่งนะฮะมีรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย เราอาจจะถึงยุคอนุรักษ์และพัฒนานะครับจากการอนุรักษ์เพียงอย่างเดียวคราวนี้เราก็
อืม ครับ
ต้องเน้นการพัฒนาด้วยและเพื่อให้ควบคู่กับ ให้อนุรักษ์และพัฒนาไปด้วยกันได้นะครับ
อืม
เราก็คำนึงถึงบริบทต่างๆที่เปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยกรมศิลปากร สำนักสถาปัตย์เนี่ยในยุคใหม่เนี่ย เราก็พยายามให้ สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นไปในสภาพปัจจุบันนะฮะ จึง มีข้อกำหนดนะครับ ท่านอธิบดีกรมศิลปากรก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการพิจารณา คณะกรรมการวิชาการอนุรักษ์โบราณสถานเพื่อช่วยกันมี บุคลากรหลากหลายนะครับ วิศวกรสถาปนิกนักโบราณคดีนะครับภูมิสถาปนิกเพื่อช่วยกันระดมสมองแล้วก็ให้เพื่อให้การพัฒนา บ้านเมืองแล้วก็การอนุรักษ์เนี่ยเป็นไปด้วยกัน โดยไม่ขัดแย้งกันนะครับสามารถไปด้วยกันได้
ครับ อืมคราวนี้โดยโดยกรอบหลักๆของงานเนี้ยครอบคลุมในเรื่องใดบ้างครับ ที่ว่าเอ่อจะ มองเข้ามาในยุคของการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนี้แล้วจะต้องดูให้ให้เอ่อครอบคลุม ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี
ก็
การสื่อสารหรือว่าในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์สมัยใหม่อะไรต่างๆอยากอยากให้พี่เจตได้ช่วยเล่าให้ฟังในรายละเอียดที่ทางคณะทำงานได้พิจารณาไว้ครับ
ครับก็ การอนุรักษ์ โบราณสถานเนี่ย ก็จะมีปัญหามีประเด็นนะครับมีมีใช้ว่าประเด็น สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่อาจจะใช้เทคโนโลยีทางด้านวิศวกรรมเข้ามาช่วยกันการ ตัดความชื้นอาคารการเคลื่อนย้ายอาคารนะครับ
ครับ
ที่ติดทิศทางของการทำ รถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็แล้วก็การรักษาฟาสาดคือผนังอาคารที่มีรูปลักษณ์แบบโบราณที่มีความสำคัญนะครับ
เออครับ ครับ
มีการใช้ วัสดุทดแทนที่ไม่มีผลกระทบกับโบราณสถานนะครับ
อืม
ใช้เทคนิคทางด้านสถาปัตยกรรมนะครับการใช้
ครับ
landscape การภูมิสถาปัตย์นะฮะเข้าช่วยบดบังนะฮะการจัด
อืม ครับ
หรือก็ ถ้ารถสถานีรถไฟฟ้าที่เกิดขึ้นใหม่ในในเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยต่อไปอาจจะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับเพื่อให้ผนวกรวม
ครับ
การอนุรักษ์อาคารเดิมและการพัฒนาบ้านเมืองให้สอดคล้องกันนะครับสถานีรถไฟฟ้าอาจจะโผล่ขึ้นมาในอาคารเก่านะครับ
โอ้ครับ อืม
ก็อันนี้เป็นเป็นเป็นแนวทางของกรมศิลปากรของสำนักสถาปัตยกรรม
ครับ
ซึ่งพยายามพยายามให้ของเก่าก็อยู่ได้นะครับของใหม่ก็สามารถอยู่อยู่อยู่ร่วมกันนะครับ
อา ครับ อาครับร่วมกันร่วมสมัยนะครับครับ
อันนี้อันนี้ ร่วมกันนะฮะให้ให้ให้สามารถนะฮะเป็นวัฒนธรรมที่จับต้องได้ของ
อืม ครับ
เป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติเมื่อมาเห็นแล้วเนี่ยสามารถเป็นจุดท่องเที่ยวเป็นจุดเช็คอินอะไรได้ครับ
ครับผม ครับและในส่วนของเอ่อวิธีการบริหารจัดการเอ่อทรัพยากร ที่จำเป็นสำหรับการอนุรักษ์โบราณสถานเนี่ยในสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเอ่อต้องพิจารณาอย่างไรบ้างครับ
ครับ ทรัพยากรธรรมชาติ ที่สำคัญนะฮะผมด้านอสังหาริมทรัพย์คือหมายถึงที่ดินที่ตั้งของโบราณสถานอันนี้ก็
ครับ
อย่างอย่างที่ว่าเมืองก็เติบโตใช่ไหมฮะที่ดินก็น้อยลงนะครับการ
อืม ครับ
ลุกล้ำโบราณสถาน
อืม
ก็จะเกิดขึ้นอยู่เนืองๆโดยด้วยความไม่รู้นะครับขอบเขตของโบราณสถานที่ที่อาจจะไม่ไม่ไม่ชัดเจนในตามตามภูมิภาคนะครับ
ครับ
เราก็พยายามใช้กฎหมายหรือผังเมืองหรือพระราชบัญญัติ ที่เกี่ยวข้องที่สามารถ ช่วยคุ้มครองนะครับประกาศเขตนะครับอันนี้อันนี้ในทรัพยากรในภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ครับ
ส่วนทรัพยากรในการอนุรักษ์เนี่ย ผมพูดถึงอย่างอย่างไม้นะครับไม้ขนาดใหญ่
อืม
ที่ ยังต้องใช้อยู่ในการซ่อมโบราณสถานหลายๆแห่งไม้ ไม้สักเนี่ยฮะหรือไม้ที่มีความยาวหรือคุณภาพของไม้นะครับต้องได้อายุนะครับ
ครับ
วัสดุหลายอย่างก็ ขาดหายไปซึ่งมันไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมเช่นยางรักนะครับยางรักนี่ใช้ในการ ทำประตู ที่ลงรักปิดทองนะฮะ
ลงรักปิดทอง ครับผม
ยางรักหายากนะครับยางรักเพราะว่ามันต้องปลูกจากต้นรักนะฮะซึ่งซึ่ง
ครับ
เขาคนก็ไม่นิยมปลูกนะครับหรือหรือชาตินะครับชาติสี
อืม
เป็นสีแดงนะครับที่ที่ใช้แทนสีนะครับอันนี้ก็เป็นวัสดุวัสดุทางเคมีนะฮะวัสดุทางเคมีซึ่งก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีการผลิตแล้วนะครับหรือกระจกนะฮะกระจกเกลียบกระจกโบราณที่ใช้ในการอนุรักษ์อันนี้ก็
ครับ ครับ
ทาง สำนักสถาปัตย์นะครับก็ได้ร่วมกับ หน่วยงานสถาบันซินโคตรอนนะครับ ศึกษาและก็ผลิตกระจกที่มาทดแทนวัสดุเดิมนะครับ ส่วนไม้ก็ ปรึกษากับกรมป่าไม้นะครับว่ามีไม้อยู่ที่แหล่งไหนบ้างนะครับที่มีคุณภาพดีที่ยังสามารถใช้งานมามาซ่อมแซมได้นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางในการจัดการ ทรัพยากรที่ใช้สำหรับการอนุรักษ์โบราณสถานครับ
ครับผม ในในส่วนของเอ่อวิธีการใหม่ในในการอนุรักษ์เอ่อซึ่งอาจจะต้องมีเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆเอ่อแล้วก็เทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราจะผนวกเข้าไปเอ่อในการดูแลรักษาโบราณสถาน แล้วก็ในเรื่องของเอ่อการที่จะให้เอ่อภาคประชาชนเองได้ได้รับรู้ได้ใช้ประโยชน์ต่างๆเนี่ยพวกนี้ทางกรมเองได้มีการดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
ครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับการท่องเที่ยวเดินทาง ปิดประเทศนะฮะแล้วก็การเดินทางไม่สะดวก
ครับ
ทางกรมศิลปากรก็มีการใช้ วิชวลนะฮะ
อืม
ใช้ภาพเสมือนจริงนะครับก็ใช้เทคโนโลยีในการสามารถให้เรียกว่าเที่ยวทิพย์นะฮะให้ให้นักท่องเที่ยว ทั้งไทยและต่างประเทศสามารถเข้าชมโบราณสถานซึ่งทาง กรมศิลปากรได้จัดทำประมาณสี่สิบกว่าแหล่งนะครับสามารถเข้าชมได้ณปัจจุบันก็ยังชมได้นะครับอันนี้ก็เป็นการพัฒนา เดี๋ยวว่ากรมศิลปากร เป็นกรมโบราณนะครับก็มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาพัฒนานะครับให้สามารถเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวได้นะครับก็เป็นประโยชน์ฮะก็
ครับ ครับ
สามารถมองได้ โบราณสถานได้จากทุกมุมมอง
ครับ
นะจากหลายหลายมิตินะครับเห็นไปสามมิติแล้วก็เหมือนกับเข้าไปสู่ พื้นที่จริงนะครับหรือผู้สูงอายุนะครับ
ครับ
ไม่สามารถเดินทางไปถึงแหล่งเดินทางไม่สะดวกนะครับหรือหรือ ผู้พิการเนี่ยนะครับเราก็ใช้เทคโนโลยีนี้นะครับแล้วก็สำหรับบุคคลทั่วไปก็มีการสื่อสารนะครับเป็นเป็นป้ายมีคำอธิบายนะครับอืม
ครับ
เราก็พัฒนาให้มีภาษาต่างๆสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับอันนี้ก็
ครับ
โบราณสถานเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ทำเงินให้กับประเทศนะครับ
ครับ
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มาประเทศไทยต้องมีหนึ่งครั้งหนึ่งวันที่ไปชมโบราณสถานนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินของการท่องเที่ยวของประเทศเราเนี่ย มาจากแหล่งโบราณสถาน
อืม
เป็นส่วนใหญ่เลยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวในในการท่องเที่ยวยุคปัจจุบันนะครับจาก
ครับ ครับ
อดีตที่ท่องเที่ยว ธรรมชาตินะครับก็เปลี่ยนมาสู่ยุคการท่องเที่ยวแบบเชิงวัฒนธรรมนะครับซึ่งประเทศเราเนี่ยก็มีวัฒนธรรม
ครับ
หลากหลายนะครับฉะนั้นเนี่ยการใช้วิชวลของของของทางเราเนี่ยก็สามารถพัฒนาแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวที่ยังไม่เคยมาประเทศไทยได้เห็นแหล่ง
ครับ
ท่องเที่ยวโบราณสถานที่สำคัญแล้วก็อยากมานะฮะมาเห็นของจริงอันนี้ก็เป็นการลักษณะเหมือนการโฆษณาเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเข้ามา
ครับ
นักท่องเที่ยวจะได้เพิ่มขึ้นด้วยครับ
ครับ เอ่อนอกจากในเรื่องของเอ่อที่สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยได้มีการเชื่อมต่อตัวเอ่อเนื้อหาต่างๆเข้าไปร่วมกับทางเอ่อผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมหาวิทยาลัยหรือภาคส่วนการศึกษาอื่นๆในการที่จะเอ่อศึกษาในเชิงประวัติศาสตร์หรือว่าเอ่อในเชิงของสถาปัตยกรรม เอ่อสิ่งเหล่านี้ได้มีการขยับต่ออย่างไรบ้างครับหรือว่าเอ่อเป็นแผนที่เอ่อทางกรมเองเนี่ยจะดำเนินการต่ออย่างไรครับ
ครับ เทคโนโลยี การใช้เลเซอร์สแกนนะครับเราก็มาใช้ใน
ครับ อืม
ในการซ่อมโบราณสถานเพื่อเก็บข้อมูลนะครับโบราณสถานหากเราต้องมีการซ่อม
ครับ
reconstruction ใหม่
ครับ
เราก็จะได้มีข้อมูลนะครับเราใช้ การ โดรนนะครับบินเก็บข้อมูลถ่ายภาพทำสามมิตินะครับ
ครับ
เราใช้ เลเซอร์สแกนลองประกอบพระพุทธรูปที่เศียรขาดคือคือไปพบเศียรทีหลังเจอแต่ตัวตัวพระพุทธรูปเราก็เคยได้ลองใช้เทคโนโลยีนี้ฮะลองประกอบ
ครับ อืม ครับ
ลองประกอบในในแลบก่อนว่าเป็นเศียรของพระองค์นี้หรือเปล่านะครับของของของงานอนุรักษ์นะครับ
อืม
แล้วก็มีการ ทดลอง มา ทำภาพสามมิตินะครับลองสแกนหรือว่า ฉีดโมเดลนะฮะหุ่นทดลอง จากการใช้เทคโนโลยีนะครับ ทรี ดี สแกนนะครับ ทางการศึกษานะครับของภาคการศึกษาเนี่ยของสกวก็ได้มีทำงานวิจัยนะครับร่วมกับกรมศิลปากรก็มีผลเก็บข้อมูลนะครับได้รู้สึกเป็นงานวิจัยดีเด่นด้วยนะครับของของสกว
อ้อ ครับ ครับผม อืม
ทางภาคนักศึกษาเราก็สามารถมาใช้เป็นสื่อการสอนนักศึกษาได้อย่างได้อย่างดีเลยครับซึ่งจากสองมิติก็เห็นเป็นสามมิตินะครับ
ครับ อืม ครับ
แสดงภาพการอนุรักษ์แล้วก็ อธิบายนะครับสามารถอธิบายนักท่องเที่ยวนะครับได้อย่างชัดเจนนะครับทุกมุมมองนะครับก็การใช้เทคโนโลยีนี้ก็
ครับ
ปัจจุบันนี้กรมศิลปากรก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าในด้านพิพิธภัณฑ์นะฮะวัตถุโบราณเราก็เก็บข้อมูลสแกน หลายร้อยชิ้นหลายพันชิ้นนะครับพยายามทำไปเรื่อยๆนะครับมีแผนทำให้ครบเลยนะครับก็สำหรับการแสดง พอดูวัตถุโบราณในตู้เนี่ยครับมันเห็นเห็นแค่ด้านหน้าอาจจะไม่เห็นด้านหลังหรือด้านบน
ครับ
เมื่อเราใช้เทคโนโลยีก็เห็นเห็นรอบ
อืม
รอบทิศสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ
ครับผม
การมีการใช้เทคโนโลยีอันนี้อยู่อยู่อย่างเสมอเสมอแล้วก็เป็นแนวโน้มจะทำต่อไปเรื่อยๆของกรมศิลปากรครับผม
ครับโอ้ดีมากเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งก็สามารถที่จะใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนต่างๆ
ครับ
ให้ได้เห็นให้ได้รู้จักแล้วก็ให้ได้เอ่อซึมซาบในเรื่องของความเป็นไทยด้วยนะครับ
ครับ
ครับ ในส่วนของเอ่อ การป้องกันแล้วก็การปรับตัวเพื่อที่จะให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกเนี่ยนะครับที่อาจส่งผลกระทบต่อโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆเนี่ย ต้องได้รับความสนใจอย่างไรบ้างและต้องมีมาตรการในการจัดการที่จะช่วยให้สามารถป้องกันความเสียหายต่างๆอย่างไรบ้างครับพี่
ครับ ผลกระทบจากสภาพภูมิอากาศนะก็มีผลกระทบกับโบราณสถานนะครับโบราณสถานเนี่ยอาจจะ
ครับ
มีความเสื่อมนะครับตามอายุสมัยของของของเขาเองนะครับ ประเด็นสำคัญเนี่ยคือ เราแต่เดิมมาเนี่ยเราเราไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับเราเป็นการวิชวลท่านเองนะครับการการดูด้วยสายตานะครับการ
ครับ
เก็บข้อมูลด้วยการบันทึกนะฮะแต่ว่าอาจจะยังไม่ชัดเจนนักนะฮะไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบได้ก็ทางกรม ปัจจุบันเนี่ย เราพยายามนะครับเราทำโครงการนำร่องที่พระปรางวัดอรุณนะครับมีมีผู้พบมองว่าพระปรางวัดอรุณเอียงแต่เราก็ยังไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าเอียงอยู่แต่แรกนะครับเอียงเมื่อไหร่นะฮะตอนนี้ก็ได้ติดตั้ง อุปกรณ์นะครับ
ครับ
สำหรับการเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ผมเนี่ยทางสำนักสถาปัตย์จริงๆมีแผนนะครับจะทำการเก็บข้อมูลโดยการติดตั้งเครื่องมือไว้ที่โบราณสถานที่สำคัญสำคัญนะครับตรวจวัดความอุณหภูมิที่แตกต่างภายในภายนอกอาคารนะครับตรวจวัดความชื้นตรวจวัดแรงสั่นสะเทือนของการจราจรหรือหรือการก่อสร้างนะครับ
ครับ
ตรวจวัดการเอียงตัวนะครับของโบราณสถานที่เป็นปัญหาแล้วเนี่ยอย่างเช่นวัดขุนสมุทรจีนที่สมุทรสาครที่น้ำขึ้นนะครับน้ำท่วม
ครับ
นะฮะวัด ป้อมพระจุลนะครับที่พระประแดงนะครับที่
ครับ
ในอดีตมีรูปถ่ายที่ว่า อยู่อยู่เหมือนอยู่บนบกตอนนี้ก็
อืม
ภาวะหลังจากน้ำขึ้นนะฮะ
ครับ
ภาวะโลกร้อนต่างๆก็ไปอยู่ในน้ำนะครับ
อืม
สภาพน้ำท่วมของวัดชัยวัฒนารามของที่อยุธยา
ครับ
อันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากกรมโยธาเราทำผนังกันน้ำนะครับเมื่อถึงฤดูน้ำหลากแล้วก็ยกผนังขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันที่เป็นต้นแบบอันหนึ่งของของกรมศิลปากรนะครับส่วนในระยะยาวเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบก็คือเราจะต่ำนี้จะตั้งเก็บข้อมูลนะครับต่อไปจะเก็บข้อมูลเป็นเป็นไฟล์นะครับเพื่อเปรียบเทียบนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นบางทีแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยฮะแผ่นดินไหวก็
ครับ
มีการกระทบกระเทือนโบราณสถาน
ครับ
บางคราวเราไม่รู้ว่าโบราณสถานเนี่ย เสียหายอยู่แล้วหรือเปล่านะฮะมี มันเป็นมันมันมีความเสื่อมของมันอยู่แล้วนะฮะแล้วเราพอเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บ
ครับ
เราก็ยังไม่ทราบว่าเอ๊ะมันมันเสียหายก่อนอยู่แล้วบางส่วนหรือเปล่านะฮะ
ครับ
และอันนี้ข้อมูลอันนี้สามารถใช้สำหรับ การวางแผนการซ่อมนะครับวางแผนงบประมาณครับต่อไปในอนาคตอันนี้ก็เป็นแผนในระยะยาวต่อไปที่กรมศิลปากรสำนักสถาปัตย์เนี่ยจะดำเนินการนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งก็ต้องบูรณาการงานในหลาย ๆ ด้านนะครับทั้งในงานวิศวกรรม
ใช่ครับ
ในงานสถาปัตยกรรม และในงานช่างอื่น ๆ ที่จะต้องมาร่วมกัน
ถูกต้องครับ ครับ
เพราะนั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ อาจจะต้องบูรณาการกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
ครับ แล้วในส่วนของ เอ่อ การสร้างโครงสร้างที่ ที่เปิดกว้าง แล้วก็กระตุ้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการดูแลรักษาอนุรักษ์โบราณสถานเนี่ยควรจะต้องเป็นอย่างไรครับ
ครับปัจจุบันเนี่ยเราก็มีอาสาสมัครนะครับ
ครับ
ใน ในแต่ละ พื้นถิ่นนะครับ เรามีสำนักศิลปากรอยู่ สิบ สอง สำนักทั่วประเทศนะครับ ก็มีการอบรมให้ความรู้นะครับกับชุมชนนะครับ มีการ ทบทวนความรู้อยู่บ่อยๆนะฮะ มี พระ ให้ความรู้พระสังฆาธิการด้านสถาปัตยกรรม ด้านการอนุรักษ์
ครับ
เพราะว่าท่านท่านกระจายท่านช่วยดูแลโบราณสถาน ประเภทวัดวาอารามที่ท่านอยู่นะครับ แล้วก็ร่วมกับภาคีเครือข่าย การอนุรักษ์โบราณสถานในพื้นถิ่นนะครับ
ครับ
กรมศิลปากรได้เคย ถ่ายโอนอำนาจการดูแลโบราณสถานไปให้
ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับช่วยช่วยดูแลบางส่วนนะครับ ฉะนั้นเนี่ย การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญให้เขาตระหนักรู้ว่า มรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยอยู่กับเขานะครับ แล้วก็มีผลได้ทางเศรษฐกิจนะครับ มีรายได้จาก นักท่องเที่ยวนะครับ รายได้จากการ ขายอาหารนะครับ
ครับ
การขนส่งนะครับ รถรับส่ง มีรายได้จากที่พักนะครับ รอบๆโบราณสถาน โบราณสถานเนี่ยก็จะเป็นสิ่งสำคัญและเป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่ง ทำให้ชุมชนเนี่ยเขาตระหนักรู้แล้วก็ให้ความสำคัญนะครับฉะนั้นเขาร่วมเป็นภาคีเครือข่ายกับเรานะครับ
ครับ
ก็ปัจจุบันก็ได้ผลดีครับ เป็นอย่างดีครับ
ครับ ซึ่งก็จะเป็นภูมิปัญญาของของท้องถิ่นภูมิปัญญาของแผ่นดิน
ครับ ครับ
ที่ได้ถูกรวบรวมเอาไว้อย่างเอ่อเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อถึงคนรุ่นถัดไปได้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์อย่างอย่างสูงเลยนะครับ
ครับ
เอ่อคราวนี้ในในส่วนของเอ่อ การที่จะทำให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยครับเอ่อทางกรมเองเนี่ยมีมี strategy อย่างไรเพื่อที่จะทำให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันว่าควรจะอนุรักษ์อย่างไรควรจะดูแลอย่างไรและมีเอ่อกลยุทธ์ที่จะขยายผลไปอยู่เอ่อไปในส่วนภาคส่วนอื่นๆต่อไปอย่างไรตรงนี้ผมผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเอ่อสิ่งที่กรมเองเนี่ยมีแผนที่จะดำเนินการ อยากอยากให้เอ่อได้ช่วยเอ่อลงลึกในส่วนตรงนี้ครับ
ครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ โบราณสถานเนี่ยเป็นมรดก สำคัญนะครับ มรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาตินะครับ ทุกคนเป็นเจ้าของอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีผลกระทบ เป็นรายได้นะครับ เป็นรายได้ กับ เศรษฐกิจของชาติเลยนะครับ เพราะว่าเป็นต้นน้ำของการท่องเที่ยวนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวสนใจด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับ สนใจด้านอาคารโบราณสถานนะครับ แม้กระทั่ง นักท่องเที่ยวของคนในประเทศของเราเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ การร่วมมือกับททท.นะครับ ร่วมมือกับหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับ ที่ เป็นภาคีเครือข่ายนะครับ ยุทธศาสตร์ชาตินะครับด้าน อย่างซอฟต์พาวเวอร์อย่างเงี้ยฮะที่เราที่ที่ทางกรมศิลปากรจริงๆแล้วกรมศิลปากรเนี่ยทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์มานานแล้วนะครับเป็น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 กรมที่ดูทำงานทางด้านนี้นะครับ
ครับ ครับ
กลยุทธ์ที่สำคัญเนี่ยก็คือให้ทุกคนมีส่วนร่วมและตระหนักถึง ทราบถึง คุณค่าของโบราณสถานซึ่งประเทศไทยนี่อาจจะเป็นประเทศที่ เป็นวัฒนธรรมที่สำคัญของโลกนะครับอันนี้เป็นเป้าหมายต่อไปครับ
ครับ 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 ท้ายนี้ก็อยากให้พี่เจตได้ฝากถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ กรมศิลปากร มี หน้างานหลายด้านนะครับด้านด้านช่างนะครับ ด้านนาฏดุริยางค์นะครับด้านภาษาหนังสือนะครับ แล้วก็ยังมีด้านโบราณคดีพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็ขอฝากว่ากรมศิลปากรเป็นหน่วยงานที่ดูแลวัฒนธรรมที่สำคัญของชาตินะครับอยากให้ทุกท่านนะครับตระหนักถึง วัฒนธรรมของเรานะครับตระหนักถึง มรดกทางวัฒนธรรมของเราที่สามารถ พัฒนาประเทศและเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับในการ ต่อยอดนะครับเป็นต้นน้ำต้นทางสำหรับ รายได้ของประเทศครับ
ครับผมหวังว่าวันนี้คุณผู้ชมทุกท่านคงได้รับรู้เรื่องราวที่มีคุณค่าและน่าสนใจอย่างยิ่งเกี่ยวกับทิศทางการอนุรักษ์โบราณสถานในยุคเปลี่ยนแปลง วันนี้เวลาของรายการคิดเพื่อชาติหมดลงแล้วครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักสถาปัตยกรรม กรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม คุณเจษฎา ชีววิชวาลกุล ที่ได้กรุณาให้เกียรติกับทางรายการมาให้สาระความรู้ที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ทรูวิชั่นส์ เจ็ดแปดสี่ และรับชมย้อนหลังได้ทางโซเชียลมีเดียของทางสถานีครับ วันนี้กับผมรองศาสตราจารย์ดรปิยบุตรวานิชพงษ์พันธ์และคุณเจษฎา ชีววิชวาลกุล ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ